รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะคะและที่เราอยู่ตรงนี้ค่ะคือหนึ่งในพื้นที่ของไร่พรหมรัศมีค่ะวันนี้จะพาไปชมนะคะว่าที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรอย่างไรบ้างรวมถึงมีจุดไหนที่น่าสนใจเดี๋ยวจะพาไปชมในพื้นที่กันค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราอยู่กันภายในไร่พรหมรัศมีที่ตำบลยางหักอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีค่ะไร่ที่เจ้าของบอกกับเราว่าเป็นไร่ที่เปิดให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาเที่ยวชมนะคะและได้มาชิมผลไม้จากในสวนกันสดๆเลยค่ะแถมยังมีผลไม้ที่มาจากทางใต้รวบรวมไว้ที่อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีแห่งนี้ค่ะที่นี่จะมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวไปพบกับเจ้าของพื้นที่กันเลยดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราอยู่ในพื้นที่ของไร่พรหมรัศมีแล้วค่ะเดี๋ยวจะมาพูดคุยกับเจ้าของที่นี่นะคะว่าตรงนี้ค่ะเขาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่น่าสนใจอย่างไรกันบ้างนะคะกับคุณพี่รัศมีทับทิมทองค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกันบรรยากาศสบายๆ
ค่ะ
ลมเย็นมากเลยนะคะในพื้นที่ต้องถามพี่รัศมีก่อนเลยค่ะว่าไร่พรหมรัศมีตรงนี้มีเรื่องราวความเป็นมายังไงบ้างคะ
ค่ะ อ๋อ มีเรื่องราวความเป็นมานะคะ จุดเริ่มต้นคือทางเกษตร เอ่อ อำเภอเนี่ยเขาเข้ามาเที่ยว
ค่ะ
เขาก็มาเล็งเห็นว่า เออ ของเราเนี่ยมันจะมีสถานที่กว้าง แต่เราเนี่ยในทำเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบ ไร่ก็จะมี สาม บุคคลนะคะ คือจะเป็นพี่ๆน้องๆ คนละแปลง แปลงหนึ่งก็ ห้าสิบ ไร่อะค่ะ นี้ทางเกษตรเนี่ยแกก็เห็นว่าที่เราเยอะ แล้วก็เรามีปลูกทุเรียนปลูกเงาะอยู่แล้ว แกก็อยากจะส่งเสริมให้ทางไร่เนี่ยมีเป็นแหล่งท่องเที่ยว ให้ให้ผู้คนด้านนอกหรือต่างจังหวัดเนี่ยได้มาเที่ยวกัน เรา เราก็เริ่ม เริ่มได้จัดทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็มีบ้านอยู่ แล้วก็มาแปลงเป็นบ้านพัก เป็นบ้านพักแบบชาวบ้านชาวบ้านนะคะมีแค่ประมาณเจ็ดหลังเท่านั้นเอง
ค่ะ
ราคาไม่แพง แล้วก็ผลไม้ที่เราจะขายเนี่ย คือก็จะเป็น พวกทุเรียน พวกเงาะของเราเป็นรายปี
ค่ะ
แต่พวกผักเราจะขายเป็นรายวัน เพื่อที่จะหล่อเลี้ยงพวกพนักงานลูกน้องของเราอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ทำมาสักประมาณกี่ปีแล้วคะพี่
ปีนี้เป็นปีที่ สิบเอ็ด ค่ะ แต่การเปิดสวนเป็นปีที่ หก ค่ะ ที่เปิดให้พวกนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวชมเที่ยวช็อปกันค่ะ
ค่ะ จะเห็นได้ว่ามีทั้งหมดหนึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบไร่
ใช่ค่ะ
แบ่งในแต่ละพื้นที่ของแต่ละบุคคลที่ดูแลกันไปในพื้นที่พี่เราคุยกันตอนแรกนะคะ
ค่ะ
บอกว่ายกมาทั้งภาคใต้เลย
ค่ะ ภาคใต้เลยค่ะ
ยกอะไรมาบ้างคะพี่รัศมี
เอ่อ ก็ เอ่อ ผลไม้อะค่ะ
ค่ะ
หนึ่ง ทุเรียน สอง เงาะ
ค่ะ
สาม เอ่อ จำปาดะ แล้วก็พวกลูกมุด พวกมะม่วงเบา เอ่อ มังคุด
ค่ะ
ก็อีกหลาย ๆ อย่างที่เราแบบนึก นึกไม่ออกอะค่ะ
ค่ะ ทำไมถึง ถึงนำผลไม้ทางด้านของภาคใต้มา มาปลูกในพื้นที่ของราชบุรีคะตรงนี้
อืม พอดีสามีเป็นคนใต้ เป็นจังหวัดระนองชุมพรน่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แกมา ท ซื้อตรงเนี้ย แกก็มีความรู้สึกว่า แกเป็นคนชอบกินผัก ผักเหลียง ผักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แกเป็นคนชอบ แล้วทีเนี้ยแกก็มีความคิดว่า เออ เรา เรามาเอาของทางใต้มาปลูกดีกว่า เพราะว่าทาง ทางเนี้ยจะไม่ค่อยมี
ค่ะ
พอเราเอามาปลูกแล้วอะไรแล้วอะ พวกเกษตรกรหลาย ๆ ท่านก็เริ่ม เริ่มคิดที่จะปลูกตามกันน่ะนะคะ ก็เป็นไปตามเนี้ยค่ะ
ค่ะ แต่จะเห็นได้ว่าลักษณะของการปลูกพืชผักภาคใต้กับราชบุรีเขา
ค่ะ
เขาอากาศเขาชอบเหมือนกันเหรอคะพืชผักในส่วนนี้
คือเราก็ปลูกได้นะคะ คือเรื่องรสชาติ
ค่ะ
รสชาติทางใต้เนี่ยจะสู้ทางเราไม่ได้ เราซื้อทุเรียนทางใต้มาทาน แล้วก็มากินที่นี่อะรสชาติต่างกันค่ะ
ค่ะ
แต่ทั้ง ๆ ที่พันธุ์เนี่ยเป็นพันธุ์เดียวกัน
ค่ะ
มัน มันอยู่ที่ดินน่ะค่ะ
ค่ะ
ดินเรา เรามีโปรตีนสูง ปลูกอะไรก็หวานไปหมด
ค่ะ
<chuckles>
อา น่าเสียดายวันนี้ผลผลิตบางส่วนที่พูดถึงก็คือ่ว่ายังไม่ถึงช่วงเวลาที่
ค่ะ ใช
ที่ออกผลผลิตให้ได้จำหน่ายกันนะคะ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวว่าจะพาไปดูในส่วนอื่นก่อนนะคะแต่อย่างที่พี่รัศมีบอกว่านอกจากในส่วนของผลไม้ที่เป็นรายปี
ค่ะ ค่ะ
ยังมีพืชผักที่เป็นรายวัน อาทิอะไรบ้างอะคะ
ค่ะ ก็มีแตงกวา มีถั่ว แล้วก็มีมะเขือเทศ
ค่ะ
แล้วก็พริกค่ะ
ค่ะ
ก็มะเขือพวง อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
เราขายที่ไหนคะ ขายในพื้นที่ไหน
จะมีแม่ค้ามารับหน้า หน้าไร่ค่ะ
ค่ะ
ทุกเช้า
เราปลูกเยอะไหมปริมาณ
ปลูกเยอะค่ะ วันหนึ่งส่งก็น่าจะประมาณ สองพัน กว่าบาท สามพัน
โอ
ต่อวัน้นะคะ
แล้วแสดงว่าต้องมีบุคคลที่ดูแลด้วย
ค่ะ มี มีค่ะ
มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลในส่วนตรงนี้ด้วย
ค่ะมีผู้จัดการคอยดูแลอยู่
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้พี่รัศมีบอกว่าจะพาเราไปดูในส่วนของต้นทุเรียน
ค่ะ
เพราะเขาบอกว่าที่นี่ไม่ได้ส่งขายแบบว่าทั่วไปต้องมาที่ไร่
ไม่ค่ะ ค่ะ ต้องมาที่ไร่ค่ะ
ต้อง ต้องเข้ามาซื้อเองมาทานเองที่ไร่อย่างเดียวนะคะ
ค่ะ
และนอกจากนี้ค่ะที่นี่เขายังเป็นสถานที่ในการจัดกิจกรรมต่างๆอีกมากมายเลย
ใช่ค่ะ
รวมถึงเขาบอกว่าที่นี่มีสายพันธุ์กาแฟ
ค่ะโรบัสต้าค่ะ
สายพันธุ์อะไรนะโรบัสต้า
ค่ะ
จะน่าสนใจขนาดไหนนะคะ รวมถึงผลผลิตของกาแฟเนี่ยไป
ค่ะ
จำหน่ายที่ไหนกันบ้าง เดี๋ยววันนี้พี่พาไปชมหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อ ค่ะ ได้ค่ะยินดีค่ะ
ไปดูต้นทุเรียนกันเลยดีกว่า มีกี่ต้นคะในพื้นที่
ได้ค่ะ ก็หลายร้อยค่ะ <laughs> หลายร้อยค่ะ
หลายร้อย เดี๋ยวพาไปชมหน่อยนะคะ
ค่ะค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ถึงแล้วใช่ไหมคะพี่ งั้นเดี๋ยวพาลงไปชมเลยค่ะ
ค่ะ
ตรงไหนของโซนของต้นทุเรียน
ได้ค่ะ ค่ะ
ที่นี่พันธุ์อะไรนะคะ
หมอนทองค่ะ
ว้าว หมอนทองด้วย
ค่ะ อันนี้จะเป็นเงาะ เดี๋ยวลองลองดูต้นที่ออกลูกแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นลูกเนียง
อะไรนะคะ
ลูกเนียงค่ะ
ลูกเนียง
ค่ะ
เดี๋ยวนะคะ แล้วเวลาเก็บนี่คือเก็บยังไงคะ <laughs> เพราะว่าพื้นที่มันลาดเอียงมากเลย
<laughs> ใช่ แต่รสชาติมันจะอร่อยนะคะทุเรียนจะเป็นสภาพนี้ค่ะ
คือต้องต้องอยู่ในที่ลาดเอียงใช่ไหมเดี๋ยวก่อนหนูไปไม่ได้หนูลื่น
เนาะ <laughs>
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ตั้งอยู่ตรงนู้นเลยค่ะ
โอ้ยถึงแล้วค่ะ หมอนทองอันนี้กี่ปีคะเนี่ย
ค่ะ อันนี้เจ็ดปีค่ะ
เจ็ดปีออกลูกแล้วลูกเล็กๆเล็กๆเต็มเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวถึงเวลาเราก็ต้องตัดตัดแต่งเขาอีกทีหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ต้นหนึ่งนี่ออกผลผลิตนี่ได้สักเยอะไหม
ประมาณยี่สิบถึงสามสิบลูก
โอ้
ค่ะ
และปกติที่ที่ไร่นี่คือขายอยู่ที่กิโลละเท่าไหร่คะ
สองร้อยค่ะ
กิโลละสองร้อยแต่ว่าไม่ได้ ส่งขาย
ไม่ได้ส่ง
หน้าร้านอย่างเดียว เดี๋ยวขอเวลาหอบนิดนึง
ใช่
<laughs> เดินขึ้นมา
<laughs>
เราจะเห็นได้ว่าข้างหลังเราก็จะมีเป็น มะละกอแล้วก็ปลูกผักปลูก
ค่ะ ผสมผสานนะคะอันนั้น
แซมกันเยอะมากเลย
อันนั้นละไมที่กำลังออกแล้วเหมือนกัน
เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าไป รู้สึกจะที่นี่จะมีเยอะแยะมากมาย
ใช่
เวลานักท่องเที่ยวมานี่คือเขาสามารถเข้ามาแบบเราได้ไหมคะ
ได้ได้จะจอดรถตรงนี้ค่ะแล้วก็จะเดินเข้ามา
ค่ะ
อันนี้จะเป็นมะละไมค่ะละไม
ละไม
อันนี้จะเป็นละไม
ก็กำลังออกเหมือนกันเลย
โอ้ยถ้าออกนะเยอะมากน้องสวย
น่าเสียดายจังเลยมาไม่ทันช่วงที่
ค่ะ
ผลผลิตกำลัง ออกดอก
ใช
ออกผ่ล ด้านหน้าเราก็จะเห็นเป็นต้นทุเรียนนะคะ อันนี้เขายังไม่ยังไม่เป็นลูกเท่ากับต้นเมื่อสักครู่ ต้นเมื่อสักครู่จะเป็นแบบออกหนามแล้ว
ค่ะ
ดินดี
ดินดี
น้ำ
น้ำดีค่ะ
ดีด้วย
ค่ะ
จะเห็นได้จากผลผลิตนะคะ ดูมะละกงมะละกอนี่คือลูกใหญ่มาก หลายสิ่งมากเลย ที่รัศมีจะพาเราไปดูอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างไหมคะ ในส่วนนี้
ก็อันนี้ก็ยังไม่ออกเอ่อมะยงชิดนะคะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นเงาะใช่ไหมคะ
ค่ะ
พันธุ์อะไรคะพี่
พันธุ์เงาะนาสารค่ะ
เงาะนาสารเริ่มออกแล้ว
ค่ะ เริ่มออกแล้วค่ะเริ่มเป็นลูกแล้ว
อันนี้ก็ มิถุนาเหมือนกันใช่ไหม จะได้ทาน
ใช่ค่ะ
แล้วเขาจะมีรสชาติหรือว่าความ
เงาะ
พิเศษยังไง
ที่เนี่ยจะเงาะเนี่ยเขาจะมีจุดหลักษณะเด่นของเขาคือกรอบ
เงาะนาสาร ค่ะ
ร่อน แล้วก็จะทานผลสีเขียว
อ๋อเหรอ
ค่ะไม่
ไม่ต้องรอแดง
ไม่ต้องค่ะ
ค่ะ
จะทานผลสีเขียว
ค่ะ
ค่ะ
ปกติขายอยู่ที่กิโลละเท่าไหร่เอ่ย
กิโลละห้าสิบบาทค่ะ
กิโลละห้าสิบบาทแล้วผลผลิตนี่คือได้เพียงพอต่อการจำหน่ายไหมคะ
ค่ะ ได้
ต้องที่ที่ไร่เหมือนกัน
ใช่
ไม่มีส่ง
ไม่ไม่มีค่ะ
ไม่มีอยากทานมาที่นี่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ คนมาไม่มีหมดค่ะ <chuckles>
อ่ะ ทานมาไม่หมดไปดูกันต่อดีกว่าค่ะไปค่ะ
ค่ะ
พี่รัศมีคะหนูจะเห็นว่าในไร่เนี่ยค่ะก็มีการต่อเป็นระบบน้ำ
ค่ะ
เป็นสปริงเกอร์แบบนี้
ค่ะ
ห้าสิบไร่นี่คือ
แบบนี้หมดเลยค่ะใช่ค่ะ
แบบนี้หมดเลย แล้วเราให้น้ำยังไงอะปริมาณน้ำต้องมากน้อยขนาดไหน
ก็ที่นี่ก็จะให้ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ต่อต่อรอบนะคะ
ต่อรอบวันละกี่รอบคะ
ค่ะต่อรอบ สองรอบค่ะ
โอ้
เช้าเย็น
เช้าเย็น
ค่ะ
รอบละครึ่งชั่วโมง
ค่ะ
เยอะอยู่นะ
ค่ะ เราก็จะให้เป็นแปลงไปเพราะว่าเอ่อถ้าให้ทั้งไร่เลยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
น้ำมันคงจะ
ไม่ทัน
แรงไม่พอ
อืม
ก็เลยต้องให้เป็นโซนไปโซนนี้ แล้วก็โซนนู้น
ค่ะ
จะจะเป็นโซนไปค่ะ
ค่ะเห็นได้ว่ามีผลไม้หลากหลายชนิดในพื้นที่ที่กำลังทยอยออกเรียกว่าถ้ามิถุนามานี่ตูมเลยน่าจะออกเยอะมาก
ค่ะ ตูมเลยค่ะค่ะ
อย่างนี้เราเปิดให้นักท่องเที่ยวเขาเข้ามาทานเองมาเก็บเองในไร่ด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรยังไงบ้าง
คือปีที่ผ่านมาเนี่ยทางเกษตรเนี่ยแกเอ่อจัดระบบให้ใหม่
ค่ะ
จัดระบบให้ใหม่ว่าเห็นทางสวนเนี่ยยี่สิบบาทเนี่ยมันน้อยเกินไป ก็เกิดสงสารสวน
ค่ะ
เจ้าของสวนว่ามีค่าใช้จ่ายเยอะ แกก็เลยคิดให้ค่าหัวคนละห้าสิบบาท
ค่ะ
เข้ามาทานเงาะฟรี แล้ว
เดี๋ยวนะแสดงว่าเมื่อก่อนนี่คือเก็บยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
และให้มาทานฟรี
ค่ะ
จำกัดชั่วโมงไหม
ไม่ค่ะ
โอ้โหอิ่มเท่าไหร่ก็คือยี่สิบบาทตอนนี้ปรับราคามาเป็นห้าสิบ
<chuckles> ค่ะ ห้าสิบบาทค่ะ
แล้วถ้าอยากจะซื้อกลับไปคะ
ก็ในรถเนี่ยจะมีถุงคอยบริการให้ เขาก็ตัดใส่ถุงแล้วก็ไปชั่ง
ตัดเอง
หน้า ค่ะ
ตัดเองเลยแล้วอย่างนี้เราไม่กลัวความเสียหายเหรอเพราะบางทีอาจจะแบบทำให้กิ่งหักหรือว่าฉันอยากได้พวงนู้นพวงนี้อะไรอย่างเงี้ยโน้มกวงโน้มกิ่ง
ใช่ค่ะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยถือถ้าสูงนะคะ ก็จะมีกรรไกรให้แต่เอ่อลูกค้าก็น่ารัก
ค่ะ ค่ะ
เพราะเราเราเราก็บอกแล้วว่าถ้าเก็บเองเนี่ยคือก็
ค่ะ
ไม่อยากให้เกิดความเสียหายอย่างเช่นกิ่งหักหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อย่างอย่างอันนี้อย่างเงาะอันนี้ก็คือต้นก็คือจะประมาณนี้แหละ
ใช่ค่ะ
ถ้าเวลานักท่องเที่ยวมาก็คือเก็บทานเอง
แดงห้อยคือจากจากที่ว่าสูงนี้ใช่ไหมพอมันออกมาแล้วมันก็จะห้อย
ค่ะ
เพราะมันมันออกเยอะ
อ๋อนี่นะ
มันอาจจะห้อยลงมาเตี้ยก็สามารถเก็บได้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็คือเก็บทานได้แล้วก็ถ้าอยากจะซื้อกลับบ้านก็คือมีถุงบริการตัดเสร็จแล้วนำไปชั่ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่ด้านล่าง
ค่ะ
แล้วก็นำกลับไป
ค่ะ
อันนี้เงาะอย่างเดียวหรือว่าอย่างอื่นด้วย
เอ่อทุเรียนเราเราจะตัดแล้วไปขายทางหน้านั้นเลยค่ะ
ค่ะ
ไปเลือกกันที่หน้าหน้างาน
ก็คือถ้าทุเรียนเนี่ยก็คือทางเจ้าของสวนก็คือจะจัดตัดให้ แล้วก็ไปเลือกกันที่ด้านล่าง
ค่ะ
อยากได้ไซส์ไหนแบบไหนก็เลือกซื้อกลับไปได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราเดินไปชมเรื่อยๆ เพราะว่าวันนี้จะพาเดิน ห้าสิบไร่เลยไหม
<laughs>
<laughs> เบรกไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวไปชมกันดีกว่าค่ะ ว่า
ค่ะ
มีตรงไหนให้เราได้ไปชมกันต่อบ้างค่ะ ไปค่ะตรงนี้ค่ะก็ถึงแล้วต้นจำปาดะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะพี่รัศมีตรงนี้เราอายุเขาประมาณเท่าไหร่คะเนี่ย
ก็เปิดสวนมาก็ปลูกแล้วค่ะ
ปลูกเลย
ค่ะ
อย่างอย่างอย่างแรกๆเลยที่เลือก
ค่ะ ใช่
ลักษณะเขาเป็นยังไงบ้างคะพี่แนะนำหน่อยค่ะ
อ๋อจำปาดะเนี่ย ถ้าบางคนเห็นเนี่ยเขาก็จะคิดว่าเป็นขนุนนะนะคะ
ค่ะ
แต่ที่จริงแล้วไม่ใช่ เพราะว่าดูหนามค่ะ หนามมันจะละเอียด
อ่าฮะ ค่ะ
มันจะละเอียด เพราะว่าถ้าเป็นขนุนเนี่ยตามันจะแตก
อืมตาจะห่างๆ
ตาจะห่างค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ใบจะไม่เหมือนกัน ทุขนุนเนี่ยคือใบจะไม่มีขน
ค่ะ
แต่จำปาดะใบจะมีขนด้านล่างค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
อันนี้เขาทานทานผลไซส์ไหน
ทานทานดิบก็ได้
ก็คือไซส์นี้คือทานได้แล้ว
เออยังต้องรอต้องรอหอมค่ะ
ยัง อ๋อก็คือต้องดูว่าหอมมีกลิ่นหอมถึงจะทานได้
ใช่ ใช่ ค่ะ
ทานดิบได้
คือทานทานดิบไม่ได้
ไม่ได้
ต้องรอหอมอย่างเดียว
รอหอมอย่างเดียวก็คือสุกแล้ว
ค่ะ ค่ะ มันก็จะจะทานได้สองสองแบบ
ค่ะ
คือทานผลแบบดิบๆเลยอย่างเงี้ยคือคือไม่ดิบคือสุกแล้วก็
ผลสดเลยอ่ะ ค่ะ สุกแล้วทานได้เลย
ผ่าทานได้เลย
ค่ะ
กับการที่ว่าเราเอาเมล็ดในเนี่ยไปทอดทอดแบบกล้วยกล้วยทอดอะค่ะ
ค่ะ
จะจะมีความอร่อยมากกว่า เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาไม่ชอบฉุน
อืม
ค่ะ ถ้าทานแบบผ่าแล้วทานเลยเนี่ยกลิ่นมันจะแรงอะค่ะ
รสชาติสำหรับอ่าผ่าแล้วทานเลยเนี่ยเขาจะมีความแบบรสชาติยังไง
หวานมากค่ะ
หวาน
หวานเจี๊ยบค่ะ
ค่ะหวานเจี๊ยบ <laughs> เสียงหวานเจี๊ยบ
ค่ะ หวานเจี๊ยบหวานมากค่ะ
ค่ะถ้าเอาไปทอดก็จะอีกรสชาติหนึ่ง
รสชาติหนึ่งจะมีความอร่อยมากกว่า เพราะ
ค่ะ
ถ้าคนนิยมเนี่ยคืออยากกินทอดมากกว่า
เป็นทอดมากกว่านะคะแต่เราจะเห็นพี่รัศมีค่ะหนูเห็นเป็นลูกเล็กๆเนี่ยเต็มเลยเนี่ยข้างบนเนี่ย
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ออกแบบนี้หมดเลย
ค่ะ
อันนี้สักอีกนานไหมคะกว่าจะทานได้
โอ้นานค่ะ สามสี่ เดือนแล้วค่ะ
สามสี่ เดือนถึงจะทานได้
ค่ะ
อันนี้ก็คือเก็บขายด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เราซื้อหน้าสวนอีกเหมือนเดิม
ไม่ จะมีคนโทรมาคอยถามอยู่จำปาดะออกหรือยังจำปาดะออกหรือยัง
อ๋อถ้ามาช้าก็อดนะ
ค่ะ
โทรมาถามได้เรื่อยๆ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
อ่ะตรงนี้ก็คือในส่วนของพื้นที่บางส่วนเท่านั้นของในไร่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศพื้นที่ภายในไร่ของที่นี่นะคะ แล้วก็จะพาไปอีกหนึ่งที่ที่น่าสนใจนั่นก็คือเรื่องของกาแฟ
ค่ะ
เพราะว่าที่ผ่านมาค่ะที่นี่เขามีการจัดการประกวดในเรื่องของสายพันธุ์กาแฟด้วยนะคะ
ค่ะ
จะน่าสนใจขนาดไหน รวมถึงจะไปดูต้นกาแฟที่นี่ว่าเขาเก็บกันยังไง เขาดูกันยังไงนะคะ แล้วก็รสชาติจะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวไปชมกันค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในพื้นที่ของจุดที่ปลูกกาแฟ
ค่ะ
มาถึงต้อนรับอยากจะให้ทีวีมีกลิ่นจังเลย
ค่ะ <chuckles>
เพราะว่ากลิ่นหอมมาก อันนี้ก็คือดอกกาแฟใช่ไหมคะพี่รัศมี
ใช่ค่ะ
เขาต้องอายุขนาดไหนถึงจะออกดอกแบบนี้
คือเรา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 เลี้ยงมาเนี่ยคือสักประมาณสักสี่ปีอะไรเงี้ยประมาณสามปีสี่ปีเนี่ยก็เริ่มเริ่มที่จะเป็นต้นให้เราเก็บผลผลิต
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ดอก
ค่ะ
ก็น่าจะได้แล้วค่ะ
ค่ะ และดอกจะบานแบบนี้นานไหมคะ
ก็อยู่จะอยู่ประมาณสามวันค่ะ
สามวัน
จากวันแรกจากวันแรกนะคะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้สายพันธุ์โรบัสต้า
โรบัสต้าค่ะ
ในพื้นที่นี่คือปลูกเยอะขนาดไหน
สองพันห้าร้อยต้นค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
แล้วแล้วต้นหนึ่งนี่คือผลผลิตออกเยอะไหมคะ
เยอะค่ะปีนี้ส่งไปประมาณสองตันเกือบสองตันค่ะ
โอ้โห เราต้องดูยังไงเก็บยังไง
ก
ดูลักษณะแบบไหนคะอย่างอันนี้มีมีมีลูกอยู่
็ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยยังต้องทิ้งไว้อีกหน่อยหนึ่ง
ค่ะ
เชอรี่จะเป็นต้นนู้นนะคะสีแดงแต่ช่วงเนี้ยเขาเขาเก็บไปแล้วอะค่ะ
เชอรี่ อ่ะเดี๋ยวเรามาเรามาดูตรงนี้กันดีกว่านะคะอันนี้คือเรียกว่าเชอรี่เพราะว่าจะเป็น
ค่ะ ใช่เชอรี่
เป็นสีแดง
สีแดงเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลองไปดูต้นนี้ที่ว่า
ๆค่ะ
เยอะไหม
นี่คือลักษณะของเมล็ดกาแฟที่เก็บได้แล้ว
ค่ะ
เก็บแล้วเราต้องไปนำไปทำอะไรต่อคะพี่
ไปสีค่ะ
ค่ะ
ถ้าเราจะขายนะคะ
ค่ะ
ก็ไปสีน้อง
โอ้ยมาเป็นแบบนี้เลย
ค่ะ ค่ะ
นี่ก็คือเป็นเมล็ดกาแฟสดที่เราจะต้องนำไปสีอีก
ใช่
พอสีเสร็จแล้วเราก็จะต้องไป
ส่งคั่วค่ะ
ส่งคั่วอีก
ค่ะ
ที่ไร่เราเราส่งแบบไหนบ้างขายแบบไหนบ้างคะ
เราเราก็จะขายเมล็ดเอ่อเชอรี่นะคะ
ค่ะ
บางส่วนแล้วก็จะส่งสีบางส่วน
ค่ะ
ค่ะเอา
เอ่อรายได้ในส่วนของผลิตภัณฑ์กาแฟเนี่ย
ปีที่แล้วที่ที่ผ่านมานะคะเราเราจะเก็บไว้ขายในไร่เราอะเวลาเปิดงานเนี่ย
สูงไหม
ก็วันหนึ่งขายได้ตก สามหมื่นกว่าบาท สี่หมื่นนะคะต่อวัน
เฉพาะเมล็ดกาแฟเหรอ
เฉพาะกาแฟค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
แล้วอย่างตัวเชอร์รี่ที่เราส่งไปตามไปลงสีเนี่ยค่ะ อันนี้เราเราขายแบบนี้เลยหรือว่าต่อยอดยังไง
ถ้า เราเรา ก็จะมีสองส่วนนะคะ
ค่ะ
ส่วนหนึ่งที่ว่าเราจะขายเป็นเม็ดเชอรี่
ค่ะ
โลละสิบแปดบาท
ค่ะ
ประมาณนี้นะคะ
ค่ะ
ถ้าถ้าเราคัดให้เป็นไซส์อะไรเงี้ย ก็จะประมาณโลละยี่สิบบาทแต่เราจะขายรวมซะมากกว่าไม่ต้องมานั่งคัดนะคะ
อืม คละ ค่ะ
ค่ะ แล้วบางส่วนเราก็ตาก
ค่ะ
ตากประมาณสิบ สิบแปดแดดค่ะ
สิบแปด แดดค่ะ
ค่ะ แล้วก็พอแห้งเราก็ส่งส่งสีเลย
ค่ะ
ส่งสีเสร็จแล้วก็ทางโรงสีก็จะส่งไปคั่วให้
ค่ะ
แล้วเราก็เก็บมาเป็นผลิตภัณฑ์ของเราเอาไว้ขายหน้างานประมาณเดือนมิถุนายน
ค่ะ ค่ะ ก็จะเป็นแบรนด์ของเราด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าตัวแบรนด์ของผลิตภัณฑ์กาแฟของที่ไร่พรหมรัศมีเนี่ยหน้าตาเป็นแบบไหนนะคะ รสชาติกาแฟของที่นี่จะโดดเด่นยังไง
ไม่แพ้ ไม่แพ้ที่อื่นค่ะ
ค่ะถ้างั้นเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่ารัศ-
อร่อย ค่ะ
เอ่อ ไร่พรหมรัศมีแบรนด์ของกาแฟจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะมาถึงตรงนี้นะคะ เราจะมาดูผลิตภัณฑ์อย่างที่เราไปชมมา นี่ก็คือผลิตภัณฑ์กาแฟของไร่พรหมรัศมีนะคะ ปลูกเองในพื้นที่เลย
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้จำหน่ายที่ไหนยังไงบ้างคะ
จำหน่ายในในในที่ของเราเองอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คือนักท่องเที่ยวต้องมาทานที่อย่างเดียว
ใช่ค่ะ
มีส่งออนไลน์ยังไงด้วยไหมคะ
อ๋อไม่มีค่ะ
ไม่มีเลย
ของเราจะปลูกเพื่อขายในเทศกาลของเราอะค่ะ
ค่ะ โดยปกติเทศกาลของทางไร่เนี่ยคือจะมีช่วงไหนยังไงบ้างคะ
ช่วงมิถุนาค่ะ
มิถุนา
มิถุนาพฤษมิถุนากรกฎาสิงหาประมาณนี้ค่ะสามเดือนค่ะ
ประมาณสามเดือนสามเดือนก็คือถ้าใครอยากจะทานกาแฟก็คือจะต้องมาช่วงนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
มาทานที่คาเฟ่ที่นี่ก็จะเปิดบริการเป็นกาแฟของไร่พรหมรัศมี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ อย่างที่เราบอกไว้ตั้งแต่ต้นรายการว่าที่เนี่ยมีเป็นสถานที่ในการจัดอบรมต่างๆ
ค่ะ
มีบ้านพักด้วยต้องจองอะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็จะมีคนโทรมาจองล่วงหน้าค่ะ
ค่ะ
เราก็จะเก็บไว้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าไม่ได้โทรหรืออะไรเนี่ยก็อาจจะมีคนที่เขาจองไว้แล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ เรารองรับได้ครั้งหนึ่งประมาณสักกี่ท่านคะ
เอ่อมันจะมีบ้านหลังอะนะคะเราจะคิด สามพัน บาทจะมีสี่ห้อง
ค่ะ
ห้องหนึ่งก็จะนอนได้ ห้าถึงหก คนนะคะ
โอ้
ค่ะแล้วก็จะมีบ้านเดี่ยว
ค่ะ
บ้านเดี่ยวแล้วก็เป็นห้องห้องธรรมดานะคะก็แล้วแต่ราคาค่าเข้ากันไป
ค่ะ
ค่ะ
ก็สามารถโทรมาจองกันได้ สำหรับในส่วนของสถานที่ในการจัดอบรมต่างๆ
ค่ะ
ตรงนี้
ค่ะ
รองรับได้ครั้งละประมาณกี่ท่านคะ
ก็อย่างน้อยเป็นร้อยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
โดยปกติถ้ามา มาเป็นอบรมแบบนี้ค่ะ เรามีในเรื่องของอาหารอะไรบริการยังไงบ้างด้วยไหมคะ
ก็จะคิดเป็นหัวค่ะ คือถ้ามีส่วนมากที่จะมาจัดประชุมเนี่ยส่วนมากเลยจะเป็นพวกเกษตรกร
ค่ะ
ที่เวลา เอ่อประชุมเรื่องผักเรื่องผลไม้เรื่องทุเรียนเรื่องเงาะอะไรเงี้ยก็จะมาเอาที่นี่เป็นหลักซะมากกว่าค่ะ
ค่ะ ก็คือมาพักผ่อนในพื้นที่รวมถึงมาดู
ค่ะ
พื้นที่จริงด้วยในเรื่องของการทำเกษตรตรงนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวจะให้พี่รัศมีได้ฝากถึงคุณผู้ชมชมทางบ้านนิดนึง
ค่ะ
อยากจะโทรเข้ามาจองห้องพัก อยากจะมาชมสวน แล้วก็รวมถึงอยากจะจองด้วยว่าช่วงนี้ผลผลิตออกหรือยัง
ค่ะ ค่ะ
สามารถติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างคะ
ก็ที่เพจนะคะพรหมรัศมีฟาร์มสเตย์อะค่ะแล้วก็เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สี่ สี่ เก้า หก ห้า เก้า แปด ค่ะแล้วก็เบอร์สำรองนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก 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 ศูนย์ ศูนย์ หก หก ค่ะ
ค่ะ ก็สามารถเดินทางเข้ามาได้นะคะ
ค่ะ
พี่รัศมียินดีต้อนรับรอให้บริการอยู่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ที่พาไปในแต่ละโซนของแต่ละพื้นที่ถึงแม้จะไม่ครบนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าครบคงไม่ไหว <laughs> นะคะ
ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยค่ะ ที่พาเราไปชมนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
วันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะคะ โอกาสหน้าจะพาไปที่ไหนเราติดตามรับชมกันนะคะ วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ